หลายผู้ที่ไม่ชอบตำรวจนะครับ ไม่ชอบตำรวจจราจร ตำรวจจราจรไม่จับครับ ถ้าทำตามกฎนะครับ ถูกต้องตามระเบียบทุกอย่างไม่จับครับ
ผู้หมวดวิชัยครับ
อันนี้ผมขอฝากให้ถึงประชาชนที่ทำผิดกฎจราจรเนี่ยขอให้เคารพกฎหมาย อย่าให้สินบนเจ้าเจ้าพนักงานเลย ถ้าท่านให้ตำรวจครั้งเดียวแล้วตำรวจที่จบมาใหม่ๆถ้ารับแล้วจะเป็นนิสัยเขาตลอดไปเขาจะรับตลอดนะ นะแล้ว แล้วในช่องทางจักรยานของสน.เทียนทะเลกับผมยืนยันได้เลยว่ารถทุกคันที่ไปจอดกีดขวางจะต้องโดนใบสั่งทุกคันครับ
อาจารย์ครับ
ก็คงต้องเออบอกคนขับรถนิดนึงนะครับว่า คุณมีเงินซื้อรถแล้วคุณต้องมีเงินจ่ายค่าปรับได้ นะครับเพราะค่าปรับมันถูกกว่ารถเยอะ นะครับ
ก็ ก่อนผมสรุป มีท่านใดมีข้อถามคำถามผมมีสองสองส่วนนะครับหนึ่งจะถามบนเวทีในภาพรวม และเดี๋ยวท่านไหลไปด้านขวาผมยังไม่อยากให้กลับ วันนี้ ท่านเสียสละเวลาสักสิบนาที ทานข้าวด้วยกันกับผู้หมวดกับอาจารย์แล้วถามบนโต๊ะกัน เดี๋ยวผมจะให้สามท่านห้ามนั่งด้วยกัน เพราะว่ามาตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้มีแน่ว่าต้องใครต้องพูดอะไรเลย บางประเทศจราจรอาจจะอยู่ท้องถิ่นแบบอเมริกาอะไรต่างๆได้แต่บางประเทศลักษณะสังคมเขาญี่ปุ่นก็ยังอยู่กับตำรวจ นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมาศึกษาแต่ว่าสำนักงานชาติน้อมรับทุกข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับคิดว่าวันนี้ก็คง น้องๆท่านใดมีตรงนี้ไหมครับ นะครับถามในภาพรวมตรงนี้ก่อน นะครับเชิญครับมีครับมีไหมครับ วันนี้ผมเรียนอาจารย์ของเราครับว่า สื่อ ทั้งหมดเนี่ย ขนาดมีติดภารกิจที่อื่นก็อยากมาฟังอาจารย์ฝากผู้หมวดฝากอะไรต่อนะครับก็อาจารย์ก็ในนามสำนักงานชาติขอบคุณน้องๆสื่อมวลชนทุกท่าน นะครับอย่าลืมไปนะครับเดี๋ยวผมมี อาหารง่ายๆเลี้ยง